ข่าวเด่น THONGTINCHON online ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อดีตรัฐมนตรีเฮ้งเตรียมวางทายาททางการเมือง ร่วมงานวันเกิดนายกไข่ นายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวร่อ ชูให้เป็นสสและรัฐมนตรีเพื่อคนชลบุรี ท่ามกลางคนมาร่วมงานนับพัน เมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ที่นาซ่าคลับอมตะนครตำบลดอนหัวร่ออำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีมีการจัดงานคล้ายวันเกิด นายไมตรีประเสริฐ หรือนายกไข่ นายกเทศมนตรีตำบลดอนหัวร่อ โดยมีข้าราชการนักการเมืองผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และประชาชนมาร่วมงานประมาณ หนึ่งพัน คน และมีคนสำคัญที่มาร่วมงานในครั้งนี้ประกอบไปด้วยนายธวัชชัย ศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี นางสาวประภัสราศรีทองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี อดีตรัฐมนตรีเฮ้งนายสุชาติ ชมกลิ่น สสชลบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติ และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายมานิต ภาวสุทธิ์อดีตสสชลบุรี และอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เขตสามชลบุรี นายฉัตรชัย อั้งลิ้มอดีตนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน และอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทย เขตสองชลบุรี นายภาสกรหอมหวน หรือสทเหี่ยว ผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย และกลุ่มบ้านใหญ่ ซึ่งมีนายสนธยาคุณปลื้ม เป็นแกนนำนางสาวณภชนกเหมือนนามอนที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคสภาผู้แทนราษฎร นายณพล หรือสัมภาษณ์บริบูรณ์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมในการจัดงานครั้งนี้ได้มีการจัดซุ้มอาหารจำนวนมากไว้ต้อนรับผู้ที่มาร่วมงาน อดีตรัฐมนตรีเฮ้งกล่าวว่าตนกับนายกไข่รู้จักกันตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ตำบลดอนหัวรอดจึงจับตาการเติบโตทางการเมืองคิดว่าในอนาคตจะเป็นสสในพื้นที่จังหวัดชลบุรี และก้าวขึ้นเป็นรัฐมนตรีตัวแทนของคนชลบุรี เนื่องมาจากนายกไข่มีเพื่อนมากมาย ทั้งในจังหวัดชลบุรี และประเทศไทย ขณะนี้อายุ สี่สิบ ปี ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นทางการเมือง อย่างไรก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ต้องอาศัยแรงใจจากครอบครัว และขอให้สุขภาพแข็งแรงเพื่อดูแลพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นการรวมตัวของแกนนำคนสำคัญทางการเมือง ในจังหวัดชลบุรี โดยนายสุชาติ หรือรัฐมนตรีเฮ้งถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มพลังใหม่ ชลบุรี หรือพลังเฮ้งส่วนนายมานิตเป็นตัวแทนของพรรคเพื่อไทยในจังหวัดชลบุรี และกลุ่มบ้านใหญ่ ซึ่งทั้งสองกลุ่มได้มีการประกาศตัวอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะส่งผู้ลงสมัครรับ เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีในครั้งนี้คาดว่าจะมีการเลือกตั้ง องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั่วประเทศต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้หลายคนมองว่าขณะนี้เริ่มมีการชิงฐานคะแนนเสียงในพื้นที่จังหวัดชลบุรีกันแล้ว
ครับก่อนอื่นต้อง ขอบคุณนะครับท่านนายกให้เกียรติในวันนี้นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนะครับท่านธวัชชัยศรีทองพร้อมด้วยท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ คุณพ่อคุณแม่ของท่านนายกไข่ด้วยนะครับแล้วก็ครอบครัวทุกๆคนนะครับที่ให้เกียรติผม สวัสดีท่านผู้นำ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ มากมายหลายจังหวัดหลายสถานที่ ซึ่งเป็นเพื่อนท่านนายกไมตรีหรือนายกไข่นะครับ อยากจะกราบเรียนทุกท่านในที่นี้นะครับว่า ผมกับนายกไข่นั้นในทางการเมืองเติบโตมาคล้ายๆกัน รู้จักนายกไข่ตั้งแต่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ เราก็นั่งมองนั่งดูแล้วก็รู้จักกัน เราก็เชื่อมั่นนะครับว่า นายกไข่จะต้องมาเป็นผู้นำในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผมยังเมื่อกี้นั่งคุยกันจะบอกนายกไข่ว่าวันหนึ่งนายกไข่ก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้แทน มาเป็นรัฐมนตรีประจำจังหวัดชลบุรีนะมาแทนพวกผมนะพวกผมเองก็ค่อยไปเรื่อยๆ นะเราคนมีเพื่อนนะครับนายกไข่เป็นคนมีเพื่อนนะครับมีพี่มีน้อง หลากหลายอาชีพโดยเฉพาะนักการเมืองด้วยกัน เป็นที่รักของผู้นำท้องถิ่นท้องที่ ทั้งจังหวัดชลบุรี และทั้งประเทศไทยนะครับนี่คือบุคลิกของท่านนายกไมตรีหรือนายกไข่ เป็นที่รักของชาวบ้านตำบลดอนหัวฬ่อนะครับ ผมเองก็ขอขอบคุณที่ให้เกียรตินะครับในวันนี้ สั้นๆก็คือ วันนี้ครบรอบวันเกิดนะครับ อายุสี่สิบปีนะครับขึ้นเลขสี่นะครับเพิ่งเริ่มต้น สำหรับทางการเมืองนายกไข่ที่เรียกเพิ่งเริ่มต้นนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จ แต่ก่อนจะประสบความความสำเร็จทุกอย่างสำคัญที่สุดคือ กำลังใจกำลังกายจากครอบครัวสำคัญที่สุดนี่คือสิ่งที่เราจะประสบความสำเร็จได้สำคัญที่สุดคือจากครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ ลูกภรรยา สำคัญต่อมาอีกประการหนึ่งคืออยากให้นายกไข่ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ เราต้องมีสุขภาพที่แข็งแรง เพื่อที่จะดูแลรับใช้ชาติบ้านเมือง รับใช้พี่น้องประชาชนได้นะครับถ้าเราสุขภาพไม่แข็งแรง เราก็ไม่สามารถที่จะ ดูแลพี่น้องประชาชนได้เพราะเราต้องดูแลแต่ตัวเราเองนะครับในส่วนนี้ ผมเชื่อว่านายกไข่เป็นผู้ที่เสียสละให้กับ ประเทศชาติบ้านเมือง พี่น้องประชาชน ผมยินดีที่จะเป็นพี่ที่ให้คอยแนะนำและจะสนับสนุนทุกๆเรื่องนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ท่านนายกไข่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวมีความสุขความเจริญ สุขภาพสมัยที่แข็งแรงนะครับกราบขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณ
สุชาติชมกลิ่นนะครับท่านอดีตรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงแรงงานนะครับท่านผู้ว่าธวัชชัยนะครับศรีทองนะครับท่าน นายกสัญญาศรีวิเชียรนะครับนายกเทศมนตรีนครตรังนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับท่านนายกเดี่ยวนะครับเด่นชัยนะครับนายกกาญจนานะครับท่านสสมนิตนะครับท่านสรเหี่ยวท่าน นายกมาศนะครับท่านปลัดจังหวัดท่านประสิทธิ์นะครับท่านสจสมควรนะครับท่านกลุ่มนายก อี อี ซี รุ่นหนึ่งครับ ครับนะครับนายกยุคใหม่รุ่นสองนะครับหลักสูตรนายกรุ่นสี่นะครับนายก เอ่ยไม่หมดนะครับมามามาสี่ห้าสิบที่นะครับตลอดจนหลักสูตรกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรุ่นเจ็ดสิบสุราษฎร์ธานีนะครับ ผู้นำตำบลดอนหัวฬ่อนะครับคณะผู้บริหารของผมสมาชิกสภาเทศบาลส่วนราชการของเทศบาลตำบลดอนหัวฬ่อนะครับพี่น้องประชาชนชาวตำบลดอนหัวฬ่อนะครับที่ทำให้มีงานนี้นะครับตลอดจนเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนนะครับที่ เอ็นดูนะครับเมตตาในตัวผมนะครับที่รักใคร่กันนะครับก็ ตื้นตันนะครับนะครับไม่ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไรออกมาจากใจนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเคารพนะครับทุกท่านนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ทำให้ผมนะครับมีวันนี้นะครับทำให้ผมได้มานะครับทำงานทำหน้าที่ตรงนี้นะครับผมก็จะตั้งใจนะครับที่จะทำหน้าที่นะครับเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ของชาวตำบลดอนหัวฬ่อนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายก